สวัสดีเช้านี้ในช่วงฤดูฝนค่ะ ทุกคนคะทางด้านโน้นนะคะ รถไถใหญ่กำลังจะมาดันข้างๆสระนะคะ มาดันบริเวณขอบสระค่ะ ขอบสระคือรกมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นอย่างที่เห็นเลยนะคะ <laughs> รกมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะดันตรงนี้ออกนะคะ แต่ว่าก่อนที่เขาจะมาดันค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันนะคะ ทางด้านโน้นก็มีหนึ่งคันกำลังปั่นอยู่นะคะ จะหว่านข้าวจ้า ไปค่ะ มาเก็บผักกันค่ะ มีผักหลายชนิดเลยนะคะ ต้องเก็บออกไปเท่าที่เราจะกินนะคะ เดี๋ยวเขาจะดันทิ้งแล้วค่ะ อันนี้ก็คือยอดอ่อนกระถิน วันนี้เรามาทำความรู้จักของประโยชน์ยอดอ่อนกระถินกันนะคะ ยอดอ่อนของกระถินค่ะ ทุกคนช่วยบำรุงกระดูกได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ายอดอ่อนของกระถินค่ะ เขาจะมีสารฟอสฟอรัสสูงมากค่ะ ฉะนั้นนะคะ กินยอดอ่อนกระถินแล้ว จะดีต่อกระดูกและที่สำคัญนะคะ ยอดอ่อนของกระถินมีวิตามิน A วิตามิน A ช่วยในเรื่องใด วิตามิน A ก็ช่วยในเรื่องบำรุงสายตาค่ะ มีแต่ดีทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน แถมยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยขับลมด้วยค่ะ ยอดอ่อนของกระถินนะคะ นี่ทุกคนวันนี้เราจะเก็บไปทำอะไร เราจะเก็บไปกินกับแกงหน่อไม้จ้าทุกคน กินกับแกงหน่อไม้ก็ได้นะคะ ทุกคนเคยลองไหมคะ หลายท่านอาจจะเคยกินกับยำหอยนางรม หรือว่ากินกับน้ำพริก หรือกินกับส้มตำเนาะ ทุกท่านลองดูนะคะ กินกับแกงหน่อไม้ก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะ นอกจากจะมียอดอ่อนของกระถินแล้วยังมียอดมะระแล้วก็ผลมะระด้วยนะคะ และก็รกด้วยค่ะ <laughs> ทางนี้ก็จะเป็นพวกยอดมะระนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่เก็บยอดมะระนะคะ เพราะว่าเรากินยอดมะระมา2วันแล้วค่ะนะคะ กินมา2วันแล้ว วันนี้เราก็เลยไม่นึกอยากจะกินเท่าไหร่นะคะ ยอดงามเลยค่ะ แต่ก็จะรกนิดนึงนะคะ ทุกคน ผลมีไหม ผลทางนี้ยังไม่มีผล อู้ทุกคน นี่ค่ะ ยอดมะระพี่น้อง มีประโยชน์นะคะมะระแต่ว่า มะระค่ะไม่ว่าจะเป็นยอดหรือเป็นผลนะคะ จะรับประทานก็ต้องศึกษาให้ดีนะคะ ไม่เหมาะนะคะ กับสตรีระยะให้นมบุตรแล้วก็สตรีมีครรภ์นะคะ ยอดมะระนะคะ และที่สำคัญผลมะระที่เป็นผลสุกๆค่ะ อันนั้นก็เหมือนกันค่ะ ไม่แนะนำให้รับประทานนะคะ เพราะว่าจะเกิดอาการวิงเวียน แล้วก็จะทำให้เราคลื่นไส้อาเจียนได้นะคะ ให้ทานผลดิบนะคะ ทุกคน โอ้ยอดงามค่ะทุกคน แต่วันนี้เราจะเก็บเอาเพียงยอดกระถินนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปถ่ายทำคลิปการดันดินของหนุ่มรถไถก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนขอบคุณที่มารับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ